สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปุ๊
ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่สายเลือดวาย
My Baptist
ไม่บัตรเทส
วันนี้พวกเราทั้ง ห้า คนชาวสายเลือดวายนะครับ ก็มากับตัวอย่าง Official Trailer ตัวใหม่ล่าสุดใหม่เอี่ยมใหม่แกะกล่องนะ
ใช่ ล่าสุด
ใช่ออกมาประมาณสองปีที่แล้ว
ครับสำหรับ
ใช่
ไม่ใหม่แม่เรียกไม่ใหม่
เอาเหรอ อืม
นี่นั้นเรียก
ไม่พอคลิปจะลงอ่ะ ก็คือสองปีข้างหน้าอยู่ดีแหละ
โอเค
โซ
แรงมากแซ
ไม่อันนี้แบบ real time real time
ว นะครับเราก็มากับ not
กล้ากล้าปากเลยนะว่าจะท
not me นะครับเขาไม่ใช่ผมนะครับอืมอะไร
เดี๋ยวก่อนนะ เคยรู้เคยรับรู้เรื่องนี้มาก่อนไหมว่าเป็นยังไง
คือด้วยความที่เราเป็นแฟนคลับของปะปีกับน้องการเราเป็นเราเป็นทีมเบบี
อ่า
อืม
อ่า
นะครับ เราก็ไปไปอ่านมาเล็กน้อย ก็คือเรื่องราวของ
แต่มายิ่งน้อย
เล็กน้อยให้เรารู้จักเรื่องราวก็คือตัวละครของ Black กับ White
อ่า
เขาเนี่ยเออมีชื่อ Black กับ White
หินหยินยางเหรอ
อืม
เออเขาจะแบบว่าเป็นฝาแฝดกัน
อ่า
แล้วก็สามารถสื่อถึงความรู้สึกบางอย่างหรือความเจ็บปวดซึ่งกันและกัน
อืม
ำซิงกัน
ได้
พี่มาช่าเหรอแฝด
ได้
เออ
อ่า
อืมแฝด
อารมณ์นั้นเลยเหรอ
เออ
เหรอแบบนั้นเหรอ
กิฟเต็ด
ไม่รู้อ่ะไม่ใช่พี่บาชา
แต่ทั้งคู่ ทั้งคู่ทั้งคู่มีชีวิตใช่ไหม
ทั้งคู่มีชีวิตทั้งคู่มีชีวิต
คือเมื่อกี้มีคนบอกเราว่ามัน horror มัน horror ไหม
ไม่รู้
คุ้นคุ้น
อ๋อ
อ่าแต่ที่พี่ที่พี่ไลรับรู้มาคือทั้งคู่มีชีวิต
ฉันไม่รู้ อ่าเขามีชีวิตแล้วก็
แล้วก็มี sense สื่อกัน
เซ็นสื่อกันแล้วก็อยู่มาวันหนึ่ง
เป็นสื่อการ
something อ่ะรอดูไหม
อ่า
อ่าไม่พออยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็คือเกิดเหตุการณ์เหตุร้ายเหตุด่วนแจ้ง
ไม่ใช่นั่นลามา
หนึ่งเก้าหนึ่ง
ไม่ใช่เออนั่นแหละเกิด
นูน
นั่นอะไรนะ
ขึ้นกับ
ลามานูน
กับ ไวท์หรือแบล็กนี่แหละกับคนคนหนึ่งแล้วทีเนี้ยคือทั้งคู่แยกกันไปคนหนึ่งไปอยู่ต่างประเทศคนหนึ่งอยู่ไทย
อ๋อ
เออแล้ววันหนึ่งก็กลับมาอ้าวไหนอัดนัดอันตอนนี้วันนึงก็คือกลับมาเจอกัน
อืม
อ่ะพูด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 
เออเออแล้วก็รู้ว่าอีกคนหนึ่งอ่ะเกิดเหตุการณ์เหตุร้ายเหตุด่วน
อืม
เออ
ก็เลยกลับมาเหมือนมาตามหาว่าเกิดอะไร
ช่วยเหลือ
อ่าเกิดอะไรขึ้น
ขึ้นกับแฝดอีกคนก็เลยมาสวมบท
เป็นแฝด
เป็นแฝดคน
เป็นอีกคน
อ๋อ
นั้น
แรงเงา
อ๋อ
ฉันเคยดู
เอาไหนบอกเธอบอกว่าไม่ใช่
มุนินมุตา
ไหนไหนเธอบอกว่าเป็นคนทั้งคู่ไงแสดงว่าต้องมีคนนึงตายดิ
มูนินมูตา ไม่แต่
กูพูดเรียงว่า
แต่
หายไปเฉย
ตายวะเนี่ย
หายไปหายไป
ไม่ได้หายไป
ไม่หายไป
ๆเอาไม่ได้หายไปด้วยเหรอ
สมองมึงอะหายไป
สมองอะหายไป
โอเค
อันเนี้ยเฟรมเฟรมเฟรมอันเนี้ยเขาไม่ใช่ผม อันเนี้ยเขาไม่ใช่ผมเฟรม
เออ
มันชื่อเรื่องพี่โดน
ชื่อเรื่อง
แรงนะ
เขาบอกเหรอเขา
แรงนะ
นั่นแหละ
สรุปเรื่องนี้คือทำมาเพื่อเฟรมเหรอ
ก็คือ
ใช่เขาไม่ใช่ผม
เฟรมเนี่ย เวลาด่าด่าว่า not me
น็อตม
เออดีนั่นแหละประมาณนั้นแล้วเรา
ี
ขอบคุณผู้จัดละครเรื่องนี้ที่ทำให้แบบเอ้ยสื่อถึงเฟรมได้
อืม อืม นั่นแหละนั่นแหละประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่ะเรามาดูแต่ก็คือหมายถึงว่าแบ็กกับไวไม่ใช่ปะปีกับกัน
ไม่ใช่สิเขาต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้
ไม่ใช่
เขาเลยต้องเป็นคนเดียวกัน
ไม่ใช่เอางี้ไม่รู้
โอเค
ต้องหน้าเหมือนกันไม่ใช่เหรอฝาแฝด
เออฝาแฝดก็ต้องเหมือนกันไหม
อลินอลันนะเหมือนกันเหรอ
เออ
เหมือนละมั้ง
พี่นนท์พี่
เหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจากตัว trailer จะบอกอะไรเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยมาพูดคุยกัน
อ่า สองนาทีสามสิบแปดวินาที
ใช่โอเค
อืมนานอยู่นะ
แบล็คอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอวะ
ไว้ มึงดูนี่นะ ไอเนี่ยแกรม คนนี้หยกส่วนคนนี้ชอน
อุ้ย
ช้อน
พวกเนี้ยอันตรายมาก
ปีรอมากเลย
มึงต้องดูแลตัวเองดีๆด้วย
สามคนนี้
แบล็คมันจะเข้าไปยุ่งเรื่องผิดกฎหมายจริงวะ
ถ้ามึงกลัวมึงถอนตัวได้นะเว้ย
อ๋อ
ไหวมาช่วยแบล็คถูกไหม
กูต้องตามหาคนที่ทำร้ายแบล็คให้ได้
อืม
นี่นอนเป็นผัก
อืม
เละเลย
กูก็จะจับพวกมันเข้าคุกให้หมด
เจนเชียนไวโอเลต
กูไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งมา นี่ใช่แฟนแบล็คปะ
แฟนเหรอใครวะ
แบล็คยังรักเราเหมือนเดิมไหม
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยโย แกว่าใครวะ
อุ้ย
มึงมาอยู่กับกูที่อู่ไหมกูจะ train ให้มึงกลับมาเก่ง
มึงทำให้กูโดนพักการเรียนจำไม่ได้เหรอ เหี้ยดิ
อุ้ย
กูเหี้ย แล้วไงอ่ะ
อุ้ย อุ้ยบูเด้อ
เป็นเป็นบูเลยนะ
อืม
บูแบบ บูจ๋าเลยอ่ะ
กูเอง แล้วนี่ ปลอมตัวเป็นกู
อุ้ย
แฝดเจอ
หายแล้ว
เดี๋ยวนี้มึงเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ตั้งแต่เราทำเรื่องนี้มาไม่เคยมีครั้งไหนที่คนเห็นด้วยกับเราเท่านี้เลยนะเว้ย
ไอ้ทวีมันทำอะไรมึงวะ
คนที่ตายคือพ่อผมเอง
พ่อของน้องอะขายา
มึงทำเขาพูดออกมาดิ
กูดีใจนะที่มึงเล่าเรื่องนี้ให้กูฟัง ทำให้กูเข้าใจ และก็รู้จักมึงมากขึ้น
บ้า
นี่แบล็คหรือไว้เนี่ย
ฉันว่าคนที่ชอบคือไหว
คนที่ชอบ
ชอบ
คนที่เข้าคนที่เข้ามาช่วยใช่
แกล้งหลับ
ถามจริงค่ะ เธอกับแบล็กนี่มันยังไงกัน
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
มึงตั้งใจแกล้งกูปะเนี่ย
เลิกกับเราเถอะ จะเสียเวลาเรา
ทำตัวให้สมกับเป็นแบล็คที่กูรู้จักเลย
อุ้ย
แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน กูชอบมึงแบบเนี้ย
อ้าว
สอง
อ้าว
มึงโดนแน่ ดิ
อุ้ย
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 ที่มีโหลด
ก็ดีแล้ว
เฮ้ย
อ๋อ
โอ้ย
เขาบอกฉันอีกแล้ว
น็อตมีเขาไม่ใช่ผม
เออ
วันอาทิตย์สองทุ่ม
มันเป็นความดิบเถื่อนเลยนะ
มีเดียมแร ดิบมาก
ดิบดิบเป็นความดิบ
มีเดียมแรเลยดิบมากตรงไหนวะ
มีเดียมแร
ความเข้าใจ ความเข้าใจความเข้าใจของเฟรม
พูดสักที
ความเข้าใจเขาไม่ใช่ผมไม่ใช่แบล็กโดนทำร้ายแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วสุดท้ายไวมาสวมบทสวมบทเสร็จทุกคนก็คิดว่าพอแบล็กมันเป็นคนเก่งถูกป่ะเป็นคนบูล้างผลาญแต่ไว้มาถึงแบบใสๆ
อ่า
เออแบบเฮ้ยทำไมไม่เหมือนแบล็กที่กูรู้จักแล้วทุกคนก็ตกหลุมรักแบล็กเอ้ยตกหลุมรักไว้ที่ในร่างแบล็ก สุดท้ายแบล็ก
แต่แบล็กก็ดู ตับกับฟื้นคืนมาด้วยนี่
กลับมา
เออ
เออมีช็อตที่แบบกลับมาว่าแบบ
เอออ้าวเป็นกูเหรอ
หรือว่าแบบกลับมาแล้วแบบตกลงกันว่าเออมึงหายไปก่อนนะเดี๋ยวกูขอแบบ รับช่วง
ดูในโปสเตอร์ดิมีมีแบ็คเพิ่มอีกคนไหม หรือมีแค่ไว้
ก็เขาคือทางแบ็คและไวท์ไงในโปสเตอร์
ไม่ไม่มันมีซ้ำไหมไง
ไม่มีคนเดียวเลย
ฉันว่าตอนจบอาจจะมีมีใครต้องตายไหม
ต้อง
อ๋อ
ไม่ตายก็คือต้องหายไปจากจากเส้นเรื่องอ่ะ
เออต้องทำยังไงให้หายไปจากเซตหรือว่ามันจะตกลงกันได้
ก็อาจจะไปคู่กับนั้นไง
อืมทำไมต้องตายอ่ะเธอ
ม่อนไง มนมน
ทำไมต้องตายก่อน
อ๋อเออ
น้ำมน
ทำไมทำไมต้อง
น้ำมน
มอน
ตายอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าแบบอยาก
มอน น้ำมนต์
ม่อน
ก็
น้ำมนต์ไปแล้ว
ม่อนม่อนน้ำมนออกไปแล้วม่อน
หมายถึงว่าต้องมีสักคนหนึ่งที่ทำให้ทำให้ไวได้คู่กับป่าปีไงแต่แบ็คคือจะไปอยู่ตรงไหนไง
อ๋อคือเธอกำลังมองว่าไม่เสียชีวิตก็ก็ต้อง
แม็กก็
ต้องตกลงกันต้องทำยังไงให้มันเป็นเวไปอะไรเงี้
มีเส้นให้ไป อ่า
อื
ย
อืม
ม
ก็เฉลยว่ามีสองคน
คือถ้าจะเอาแบ็คไปอยู่กับม่อนก็ไม่ได้ไหม เพราะว่าแบบเอ้า มันจะเหมือนจะฉีกคู่จิ้นนิดนึง
อ๋อ
อืมอืม เพราะว่าความรักมันคงจะมี
มันจะฉีกน้องการออกจาก
อืม
สองคนเท่านั้น
สองคนบ่ได้เอา
ใช่ สองคนเท่านั้นสองคนบ่ได้
เฟรม
คนละท่อนเนี่ยเรารวบ
เฟรม
มันร้องมันอันนี้เฟรมมันร้องประกวดไงมันต้องตัดท่อน
เรารวบ
อ๋อ
รวบมันต้องตัดท่อนรวบ
ใช่
ไม่ถ้าลองถ้าร้องอย่างนี้ให้เรียกร้องตะกรวดนะไม่ใช่ร้องประกวด
เธอไม่เคยเห็นเหรอว่า
แล้วตะกวดมันมีเข่าไม่ใช่ผมด้วยเหรอ
อืม
แล้วจริงๆเราเราเคยมี story เกี่ยวกับแฝดประมาณนี้ไหม
เธอทำไมฉันโดนหนักเลย
ที่เป็นแฝดแบบ
ถ้าคล้ายสุดมุนินมุตา
ใช่แรงเงา
พี่นก
พี่นกค่ะ
ไม่ไม่เพราะมันกำลังคู่กันนึกกำลังนึกถึงแบบว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นก็จะที่แบบเออไม่ว่าจะเป็นโทนี่รากแก่นเล่นหรือว่าเป็นแบบแอนดรูเล่นก็จะมีคือคนหนึ่งอ่ะเป็นผู้ชายแล้วก็คู่กับผู้หญิง
อ่า
แล้วอีกคนหนึ่งก็คือเป็นแบบ แอล จี บี ที แล้วก็ไม่ไม่มีคู่ไปประมาณเนี้ยแต่เจอแต่เจอแต่เจอแต่
อ่า
story แบบนี้
อืมอืม
เราไม่เราไม่เคยเจอแบบนี้
อืมใช่
อ่ะก็น่าจับตาดู
ใช่เพราะ Not Me ก็ไม่เคยดูเหมือนกัน
น่าติดตามอ่า
อืมแต่แบบ
ก็ไม่มีใครเคยดูเฟรมมันมันมันยังไม่มา
อ๋อเหรอ
เออเป็นเรื่องที่แบบว่าบูล้างผ่านประมาณนึงเนาะมี
จริง
เป็นแบบ
ความแบบจะสิบแปดบวกอ่ะเออดิบเถื่อนอ่ะ
เถื่อนเถื่อน เป็นแนวแบบอืมเป็นแนวแบบ เทาๆ
เป็นอีก feel หนึ่ง
เพราะมีเรื่องเรื่องมีเรื่องค้ายงค้ายาใช่ไหมจากที่คุยแบบเอ้ย
อืม
ไม่ได้แบบ
อืม
พ่อกูตายอะไรเงี้ย
คิมิโนโตะขนาดนั้นแต่มันจะแบบ
อืม
ใช่
คิมิโนโตะคิมิโนโตะคิมิโนโตะอย่างนี้
ก็ไม่คิดว่า
ได้อยู่นะ
มีความดิบเถื่อนเออ
ได้อยู่นะ
มันจะดิบเถื่อน
turn ไหมเธอ turn หน่อยไหม
เออมันจะแบบคิมิโนโตะ
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าแบบ จริงๆเหมือนเหมือนตัวพระเอกอะชื่ออะไรวะชอนปะ
ชอน
ตอน
ตัวชอนอะเหมือนจะถูกเข้าใจผิดอะความแบบแบบ
ชอน ว่า
เข้าใจว่าเป็นตัวร้ายอ่ะจริงๆอ่ะเป็นคนดี
เออเขาจะเป็นตัวร้ายหรือเข้าใจว่าพ่อมึงขายยาอะไรเงี้ย
ใช่เป็นเป็นแก๊งนี้ที่
หรือไม่ครอบครัว
แต่จริงๆแล้วแบบ
อันตรายและทำลายหรือเปล่า
ก็น่าจะโดนใส่ร้าย
เอออะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้ร้ายอย่างที่เราเห็น
อืม เขาไม่ได้ร้ายสุดท้ายเขามาปรึกษากันไงในห้องในห้องนอนอ่ะ
อืม
อีเฟรมคือจัดไปแล้วว่าเขาไม่ได้ร้าย
เขาไม่
เออ
อืมเขาไม่ได้ร้ายหรอกเรื่องสิ่งอื่นใดหล่อมากเลยป่ะปี
ได้ร้ายเขามาปรึกษากันแล้วว่า คนนี้ก็โดนทำร้ายคนนี้ก็โดนทำร้ายเหมือนต่างคนต่างโดนทำร้ายสุดท้ายมาเข้าใจผิดกันเองปะ
ก็เราก็จัดก่อนได้แล้วปะถ้าจัดผิดก็เป็นแค่จัดเงาแค่นั้น
จะผิดก็ก็ใช่ไง
ฟลุกฟลุกอะฟลุกอะ
ฟลุก ฟุการอน
ตะกี้ไม่เห็นอะตะกี้น้องน้องแสดงตรง
โลกของมีหนวด
ฟุกชิปเปอร์
ไหนนะคือดูไม่ทันเลยอะไม่ใช่ฟลุกชิปเปอร์
ลูซิเฟอร์
อ้าว
ฟุกไหน
ฟลุกฟลุก
มุกไหน
ฟลุกคู่กับ
ไหนอ่ะ
ปะปอสอะ
อ๋อฟุกไมโบแมนเหรออ๋อไม่ใช่
อ๋อ
ฟลุกคู่กับปะปอสอะฟลุกกวิน
ฟุกวิน ฟุกวินแคสกี้
อยู่กับ
อืม
อ๋อ
เนี่ยที่ที่ในเขาน้อง
แล้วใครข้างหลังเขาอะ
น้องนี่ไงน้องเดอะชิปเปอร์อะกอดฟลุกเหมือนกันอืมน้องเฟิร์สกอดฟลุก
น้องเฟิร์สน้องเฟิร์ส
น้องเฟิร์ส
อยู่แต่คนละฟลุก
แล้วข้างล่างอะ แบล็คไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
คือจอเราก็เล็กแล้วอะ
จริง
จอที่ไปขึ้นกับคุณผู้ชมอีกอะ
ก็ยิ่งเล็ก
คุณผู้ชมไปเปิดดูข้างๆแล้วกันนะ
เออ
ใน YouTube คุณผู้ชมเขาไปดูนะ
ไม่ถ้าคุณอยากดูโปสเตอร์ใหญ่ก็ search ใน Google เถอะ
ชอบเราอยากดู
จะบอกว่าแบบได้เห็นเคมีสะคือเราไม่รู้ว่าตัวละครที่เล่นโดยซิงอ่ะจะเข้ามีมีบทบาทอะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักๆคล้ายๆไหมเพราะจริงสามคนนี้เขาเคยอยู่ในเป็นซิงเคยรับบทเป็นมือที่สามของคู่เอ่อออฟกันมาแล้วในปั๊ปปี้ฮันนี่
อืม
ที่น่าสนใจนะ
แต่เราว่าซิงไม่น่าจะมี
อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
ซิงน่าจะเป็นคนที่แบบ ทำให้น้องไว้กับมาระแวงชอนตั้งแต่ต้นจากคำพูดไงมึงต้องระวังไว้นะ
อีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากเห็นแบบปีเล่น feel นี้ ก็จะบอกว่าก็เคยเห็นแล้วเคยเล่น feel ดราม่าประมาณหนึ่งแล้วในละครถ้าจำไม่ผิด
แต่ไม่
ช่องสาม
ไม่บูล้างผลาญ
แต่ไม่บู
อันนี้แบบตีละกงตีลังกานะสามสิบแปดตลกสามชาติเลยนะ
ความบูของน้องกันเนี่ย
ไม่ควรสิ
ไม่ไม่ไม่ห่วงไม่รู้สึกเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดดูทาง Gifted หนึ่ง Gifted สองนะคะก็บูน้องกันจะบูมาแล้วแล้วก็
โกมิน
พูดไกล
พญานาคก็มาแล้ว
ใช่
อันนั้นไม่ใช่ครับเอกช่วยไงแล้วก็ถ้าเรื่องเรื่องความ dark ความดราม่ามันเนี่ยก็ตั้งแต่อนธการที่เล่นกับโอ
อ่า
ระดับฝีมือของกัน
กันกับพี่โอ
โหหนักหนักเลยนะนะหนักมาก
ไม่ไม่ใช่นะ inner มัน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 ส่งแน่นอนมันยิ่งทำให้ความเรื่องนี้มันน่าดูมาก
ๆนางเล่น dark กันได้อยู่แล้ว
คือไม่ได้ห่วงเรื่อง inner ของนักแสดงทั้งหมดห่วงเรื่อง action scene อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
เอออุ้ยแต่ระดับเจมนะเธอแล้วก็ที่สำคัญถ้าฝากผู้จัดถ้าไม่ dark พอเชิญเรากับพี่ไลไปได้
โอ้ย dark เลยนะ
dark
เรียกว่ายุคมืด
ตัวก็ dark หน้าก็มัน dark
ยุคมืดเลยเหรอ
กะลียุค
กะลี กะลียุคแปลไทยว่า
ยุคของกะลี
กะลียุคแบบยุคไม่ดี uncivilized
uncivilized
อ้าวก็ตอนนี้นี่
ใช่
แรง
อ่าแรงหนาแม่เอาความจริงมันแหละเออ
ใช่
ปะปีหล่อมากเลยอ่ะ
มาก
จริง
ขอโทษนะทุกคนแต่ว่าหล่อ
ไม่แต่แต่ฉันชอบน้องกันในคาบแบล็กมากเลยอ่ะ
อ๋อตอนนี้เป็นลายๆเท่ๆแบบว่า
คูคู
ปลอมตัวเป็นกลัวเด็กอะไรสักอย่าง
เป็นครูเลยสอนนักเรียนครู
ไม่ใช่
ไม่ไม่ควรเล่นควรปล่อยไป
เออปล่อยไป
ปล่อยไป
อ่ะทุกคน
ครูครูเป็นครู
ครู
ขับมาหน่อยได้ปะล่ะ
อืมนั่นแหละและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับเรื่อง Not Me The Series เอ๊ะมี The Series ไหมนะ
Not
ไม่มี Not Me เขาไม่ใช่ผมเลยทุกคนเออทุกวันอาทิตย์เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็ เอ เอส Play ซึ่งจะเริ่ม สิบสอง ธันวาคมนี้แล้ว
ทุกคน
ต้องติดตามทุกคนต้องติดตามเพราะเราจะติดตาม
เราติดตามใช่เราติดตามยังไงหนึ่งสองสาม
ติดตามมาเล่นไม่ได้อะ
มาเล่นไม่ได้อ่ะส่งอะไร
มีจับตาติดตาม
ติดตามมันยาก
จับตาก็ได้
มัน
ไม่ไม่ทันแล้ว
อ่ะยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ คอยติดตามทั้งตัว Not Me เขาไม่ใช่ผม แล้วก็พวกเราชาวสายเลือดวายด้วยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจพวกเราด้วยกันกด Like กด Share กด Subscribe นะครับ ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Twitter YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ฝากทุกคนเนี่ยกดกระดิ่งติ้งต่องกันใน YouTube ด้วยจะได้รู้พวกเราเนี่ยนำความสนุกสนานความวายป่วงมาฝากทุกคนแล้ว วันนี้ทั้ง ห้า คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกับพวกเราได้ในคอนเทนต์อื่น ๆ อีกมากมาย วันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บาย
ฝากช่องมักกีไว้ด้วยนะคะ อันนี้หน้าไม่ใช่
เออทำซีรีส์ไหม
ก็ดีอันนี้หน้า
คนหนึ่งชื่อไว้อีกคนหนึ่งชื่ออะไร